มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมาระโก บทที่10ข้อที่28ถึงข้อที่31ความว่า เวลานั้น เปโตร ทูลพระเยซูเจ้าว่า ข้าพเจ้าทั้งหลายได้สละทุกสิ่งและติดตามพระองค์แล้ว พระเยซูเจ้าตรัสว่า เราบอกความจริงกับท่านว่า ไม่มีใคร ที่ละทิ้งบ้านเรือนพี่น้องชายหญิงบิดามารดาบุตรหรือไร่นาเพราะเห็นแก่เรา และเพราะเห็นแก่ข่าวดี จะไม่ได้รับการตอบแทนร้อยเท่าในโลกนี้ เขาจะได้บ้านเรือนพี่น้องชายหญิงมารดาบุตรไร่นาพร้อมกับการเบียดเบียน และในโลกหน้าจะมีชีวิตนิรันดร หลายคนที่เป็นกลุ่มแรกจะกลับเป็นกลุ่มสุดท้าย และกลุ่มสุดท้ายจะกลับกลายเป็นกลุ่มแรก คุณผู้ฟังครับบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมาระโกวันนี้ พระเยซูเจ้าพระองค์ทรง ให้คำสัญญา เป็นการยืนยันแก่บรรดาศิษย์แก่บรรดาอัครสาวกของพระองค์ว่า ผู้ใดสละสิ่งที่มีค่าเพราะเห็นแก่พระองค์จะได้รับผลตอบแทนร้อยเท่าพันทวีในชีวิตนี้ แม้ไม่จำเป็นว่าจะต้องคืนมาในรูปเดิม แม้ไม่จำเป็นว่าต้องมาในรูปเดิม ยกตัวอย่างเช่น คนครอบครัว บางคน บางครอบครัวไม่ยอมรับเพราะเขามายอมเชื่อพระเยซูเจ้า แต่เขาจะมีครอบครัวพี่น้องคริสตชนที่ใหญ่กว่าครอบครัวเดิมอีก อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ควบคู่มากับผลตอบแทนก็คือ เรารับการกดขี่ข่มเหงเพราะโลกเกลียดชังพระเจ้า วันนี้พระเยซูเจ้าทรงเน้นการกดขี่ข่มเหงเพื่อเราจะไม่ได้ติดตามพระองค์อย่างเห็นแก่ตัวนั่นก็คือหวังเพียงเพื่อบำเหน็จรางวัลเท่านั้น วันนี้พระเยซูเจ้า ทรงอธิบายให้เราได้ทราบว่า ในโลกใบใหม่ ในอนาคต คุณค่าต่างๆจะกลับตาลปัตรกับโลกนี้ เพราะฉะนั้นผู้ที่แสวงหาฐานะความมั่นคง ความมั่งมี และความสำคัญในโลกใบนี้จะไม่ได้รับสิ่งเหล่านี้ในสวรรค์ส่วนผู้ที่ถ่อมตนถ่อมใจในโลกนี้จะยิ่งใหญ่ ในสวรรค์ในชีวิตนิรันดร สภาพเสื่อมทรามช่อฉนของสังคม ในปัจจุบัน ทำให้เราสับสนว้าวุ่นโดยเฉพาะเรื่องของค่านิยมเราถูกกระหน่ำด้วยข่าวสารต่างๆไม่ว่าจะเป็น IT ในยุคโลกไร้พรมแดน Facebook และสิ่งต่างๆเราถูกกระหน่ำด้วยข่าวสารต่างๆรอบด้านซึ่งบอกว่าเราทำอย่างนี้จึงจะเป็นคนสำคัญและทำอย่างไรให้รู้สึกสบายใจหากแต่ส่วนคำสอนของพระเยซูเจ้าวันนี้ พระเยซูเจ้าเชิญชวน ให้เรารับใช้ผู้อื่น ก็ดูแตกต่างไปแต่คนที่ถ่อมตนคนที่ถ่อมใจรับใช้ผู้อื่น มีคุณสมบัติเหมาะสมที่สุดที่จะเป็นใหญ่ในเมืองสวรรค์ ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ